สุรวดีมานี่เลยสุรวดี
โอ้โห นี่
ไหวไหม
หมุนติ้วเลยครับ
ไหวไหม ไหวไหม
อื้อหือโอ้โห
ไหวไหมจ๊ะ
สุรวดีคิดถึงจังเลย
คิดถึงมากเลย
คิดถึงเขาไหมคิดถึงขอกอดอีกทีได้ไหม
คิดถึงนะสิโอ คิดถึงจังเลย
เอ้ยเอ้ย พระองค์ค่อยไปกอดกันในตำหนักในได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อย่ากอดตรงนี้ประเจิดประเจ้อเลย
ข้าคิดถึงแฟนข้า
คอจะหัก
คิดถึงจังเลยเนี่ย
คิดถึงเหมือนกัน
เจ้ามาที่ได้ยังไงเนี่ย
ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกแล้ว
เมื่อยหรือเปล่า
ไม่
เมื่อยนั่งนี่เลย เมื่อยไหม
เมื่อยมาก
ข้ารู้นะว่าเจ้าเมื่อย
อื้อหือ
หยุด สุรวดีข้าเนี่ยกลิ่นตัวเจ้าข้าคิดถึงเหลือเกินเจ้าหอมเหลือเกิน ข้าขอหอมเจ้าสักทีได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
มือเจ้านี่สวยสวย
อย่า ไป อย่าปล่อยตีน อย่าปล่อยตีน อ่ะเอาหัวนิ้วโป้งตีนเขี่ยนิดนึง นิดนึงดีดีนั่นแหละน่าละแจ๋ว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 อืม
โอ้ยอยากตาย
สุรวดีมานี่เลยสุรวดี
โอ้โห นี่
ไหวไหม
หมุนติ้วเลยครับ
ไหวไหม ไหวไหม
อื้อหือโอ้โห
ไหวไหมจ๊ะ
สุรวดีคิดถึงจังเลย
คิดถึงมากเลย
คิดถึงเขาไหมคิดถึงขอกอดอีกทีได้ไหม
คิดถึงนะสิโอ คิดถึงจังเลย
เอ้ยเอ้ย พระองค์ค่อยไปกอดกันในตำหนักในได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อย่ากอดตรงนี้ประเจิดประเจ้อเลย
ข้าคิดถึงแฟนข้า
คอจะหัก
คิดถึงจังเลยเนี่ย
คิดถึงเหมือนกัน
เจ้ามาที่ได้ยังไงเนี่ย
ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกแล้ว
เมื่อยหรือเปล่า
ไม่
เมื่อยนั่งนี่เลย เมื่อยไหม
เมื่อยมาก
ข้ารู้นะว่าเจ้าเมื่อย
อื้อหือ
หยุด สุรวดีข้าเนี่ยกลิ่นตัวเจ้าข้าคิดถึงเหลือเกินเจ้าหอมเหลือเกิน ข้าขอหอมเจ้าสักทีได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
มือเจ้านี่สวยสวย
อย่า ไป อย่าปล่อยตีน อย่าปล่อยตีน อ่ะเอาหัวนิ้วโป้งตีนเขี่ยนิดนึง นิดนึงดีดีนั่นแหละน่าละแจ๋ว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 อืม โอ้ยอยากตาย